بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ มีลูกไหม มีสมาชิกในครอบครัวที่ยังเป็นเด็กๆเยาวชนไหม ถ้ามี คำถามที่จะเป็นปัญหาของเราในตอนนี้ก็คือว่า จะส่งลูกเรียนอะไร และอยากให้ลูกเรียนอะไร วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ผมสอนอยู่ที่อิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย เป็นโรงเรียนสามัญบูรณาการ มีโปรแกรมที่เรียกว่าภาษาอาหรับซะนาวีด้วย หลายคนก็เริ่มที่จะคิดว่า ไม่เอาอะอยากให้ลูกเรียนศาสนา อัลฮัมดุลิลละห์มีโรงเรียนที่เปิดฮาฟิซ อาจารย์ป ห้าอยากเรียนฮาฟิซป หกอยากเรียนฮาฟิซยังไม่จบป หกเลยส่งเรียนได้ไหม ผมขออนุญาตเตือนงี้นะครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ ธรรมนูญกฎหมายไทยพวกเราไม่เคยอ่าน เวลาเขาให้วิพากษ์ เขาประชาวิจารณ์ เราไม่เคยอ่าน ถ้าไม่อ่านนั่นหมายความว่าท่านยอมรับเขานะเหมือนกับที่บอกว่าเวลาอะไรที่ถามแล้วไม่ตอบนิ่งถือว่ายอมรับอะ เราไม่มีส่วนร่วมเราไม่ไปอ่านไม่ไปวิเคราะห์แล้วก็ควรจะแก้นี่ทำอย่างนี้ที่เขาเรียกเวลาลงวิจารณ์วิจารณ์อะประชาวิจารณ์อะเราต้องไปเพราะมันคือประโยชน์เกิดขึ้นกับเรา ในธรรมนูญสอนแล้วบอกไว้อยู่ข้อหนึ่งก็คือ การศึกษาภาคบังคับ เด็กต้องได้เรียนจนกระทั่งถึงอย่างน้อยมัธยมศึกษาตอนต้นก็คือม สามนะ ท่านลองไปดูให้ดี โรงเรียนที่เขาเปิดรับสมัครเขาจึงไม่รับเด็กจบป หก เขาจึงใช้คำว่าจบภาคบังคับ นั่นหมายความว่าต้องจบม สามก่อน แล้วเราก็ไปคิดอีกไม่ได้หรอกอาจารย์ถ้าจะเรียนฮาฟิซมันต้องอายุน้อยๆต้องต้องอย่างน้อยป หก แล้วคนรับอ่ะมันผิดนะ พ่อแม่ก็ผิดนะ ดังนั้นต้องคุยกันดีๆ โอเคนะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่า แล้ววันนี้จะส่งลูกเรียนฮาฟิซจะส่งลูกเรียนปะเนาะจะส่งลูกเรียนสามัญ คำถามก็คือจะส่งเรียนอันไหนดี ถ้าท่านไปถามใครเขาเป็นแนวไหนเขาก็ตอบอันนั้นนะดี ถ้าสมมติผมมีโรงเรียน เป็นโรงเรียนบูรณาการแบบอวทเนี่ยผมก็บอกมาอวทดี แต่ท่านไปถามคนที่สอนปะเนาะเขาก็บอกเรียนปะเนาะดี แต่ท่านไปถามโรงเรียนฮาฟิซเขาก็บอกเรียนฮาฟิซดี ผมให้ท่านคิดอย่างนี้ ถ้าเป็นคนกรุงเทพ เป็นคนภาคกลางที่พอรู้จักคนที่เป็นผู้นำเนี่ยนะ ท่านลองไปดูคนที่เขาเป็นอาจารย์ เป็นผู้บรรยาย เป็นเจ้าของปะเนาะ เป็นเจ้าของโรงเรียนฮาฟิซ แล้วก็เป็นคนที่พูดแล้วก็เออทำไมเขาพูดเก่ง ทั้งๆที่เขามีโรงเรียนปะเนาะแหละ นิดเดียว ท่านย้อนกลับไปดูประวัติเขา คนที่เก่งๆที่พูดเก่งๆนะ ท่านลองย้อนไปดูประวัติเขา พวกนี้จบปริญญาตรี พวกนี้จบปวช พวกนี้จบมหก แล้วเพิ่งจะมาเรียนศาสนา เพิ่งจะเข้ามาเรียนปะเนาะ เขาก็จึงอะไร ถ่ายทอด แล้วก็ให้ข้อมูลกับการที่จะนำเสนอภาคภาษาไทยเนี่ยได้ดี เพราะพื้นฐานเขาเรียนมา ท่านลองไปดูแต่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ ท่านลองไปดูคนที่พูดเก่งๆ นำเสนอเป็นข้อมูล โอ้คนนี้พูดดีเนี่ยนะ การศึกษาไม่ใช่แบบผมหรอกจบปหกก็ไม่ใช่ บางคนเรียนโรงเรียนสาธิตด้วยซ้ำไป บางคนเรียนโรงเรียนที่เป็นของ เอ่อ ในเครือของอะไรครับ โรงเรียนดังๆด้วยซ้ำไป แล้วก็มีโอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศ ด้วยกับทุนของตนเอง ก็หมายความว่าภาษาไทยของเขาดี ทั้งฟังพูดอ่านเขียน ไม่ใช่เป็นคนไทยที่พูดได้ แต่เขาพูดเป็น แล้วก็เขียนเป็น แล้วเขาก็ไปเรียนภาษาอาหรับ เวลามันมาถ่ายทอดเป็นภาษาไทยเขาก็เก่งไง เห็นไหมครับ เขามีพื้นดีไป แล้วเขาไปเรียนเติมยอดเท่านั้นเอง กลับมาปุ๊บคนพวกนี้ไปทำงานรับราชการก็ได้ ไปขึ้นเวทีบรรยายก็ได้ ขึ้นคุตบะห์ฟังก็น่าฟัง เราลืมไปว่าเราไปดูผลสัมฤทธิ์ โอ้ อาจารย์คนนี้อยู่ปะเนาะ โอ้ อาจารย์คนนี้อยู่โรงเรียนฮาฟิซ โอ้ อาจารย์คนนี้ แต่เขามาจากมัธยมนะ เขามาจากปริญญาตรีนะ ท่านก็ต้องกลับมาคำถามเดียวกับผมก่อนว่า ไปเรียนมาแล้วเพื่ออะไร ไปเรียนมาแล้วเพื่ออะไร ถ้าท่านจะเรียนศาสนาเพื่อจะทำงานเรียกร้องเชิญชวน เพื่อจะบอกคนอื่น ท่านต้องมีวาทศิลป์ มีลูกล่อลูกชนกับการพูดนะ ท่านก็ต้องเรียนสามัญเพื่อที่จะเติมเต็ม ดังนั้นแล้ววันนี้ถ้าเรามาคุยกันพร้อมๆกัน แล้วทำไมเราไม่คิดที่จะทำโรงเรียนที่แบบมีทั้งสามัญศาสนาและฮาฟิซล่ะ เนี่ยโรงเรียนได้ดีที่สุด ถ้าเรียนสามัญด้วยมีฮาฟิซด้วย แล้วก็อะไรครับ ศาสนาด้วยดีที่สุด ท่านต้องไม่แยกระหว่างศาสนากับสามัญ ใครเป็นคนแยกโรงเรียนสามัญกับศาสนา อวทก็ไม่ได้ตั้งมาเพราะเป็นโรงเรียนสามัญ แต่อวทตั้งมาให้กับเด็กมุสลิม แล้วก็อะไรครับ อยู่ในระเบียบการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามด้วย แต่ผู้ใหญ่ยังไม่เข้ามาดูแลคิดว่าเป็นโรงเรียนของรัฐ แต่ตั้งมาโดยพระราชกฤษฎีกาเพื่อให้พี่น้องมุสลิม อันนี้แหละเป็นโจทย์ที่บอกว่าผู้นำที่เป็นอะไรครับ ออองค์กรของศาสนาอิสลามต้องเข้ามาดูแลอันนี้ เพราะมันอยู่คู่กับอะไร การบริหารองค์กรศาสนาอิสลามมีสามเรื่อง ฮาลาล ฮัจญ์ อวท ท่านลองไปดูผมถึงบอกว่าพวกเราไม่ค่อยอ่านกัน เราเป็นคนไทยต้องอ่านธรรมนูญและปฏิบัติตามกฎหมายในประเทศไทยหนึ่งพร้อมกับกฎหมายของอัลลอฮ์ วันนี้ถ้าท่านจะเป็นผู้นำผมเป็นอิหมัมผมก็ต้องอ่านกฎกติกาของการ หน้าที่บทบาทของอิหมัม นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กัน ท่านเป็นพ่อท่านเป็นแม่ ท่านไม่ได้บอกอยากให้ลูกเป็นอยากให้ลูกเป็นแต่ท่านต้องดูว่าลูกเราถ้าเราตายเขาจะอยู่ยังไง ผมก็เรียนศาสนา ผมจบป หก เข้าเรียนปเนาะเลยแต่เวลาจบป หก จบปเนาะปุ๊บไปเรียนเมืองนอกเรียนเมืองนอกกลับมาปุ๊บมาเรียนกศน มาเรียนปโทบริหารมาเรียนปเอก ทำไม แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าวันนี้ ภาษาไทยเนี่ย มันมีสองคำ พูดได้ก็พูดเป็น พูดได้ก็คือกินข้าวหิวข้าวบอกเนี่ยแหละเขาเรียกพูดได้แต่ถ้าพูดเป็นจะพูดกับใครเวลาหิวข้าวต้องใช้ภาษาอย่างไงต้องใช้สำนวนอย่างไง แล้วเวลาไปเรียนปโทปเอกคำนี้จะใช้อย่างไง กับคำนี้จะใช้ครอบคลุมถึงยังไง มันก็กลับไปดูที่คำพูดของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ได้รับวะฮยูได้รับการ ประทานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารอซูลุลลอฮ์พูดทุกครั้งคำพูดของท่านในหะดีษท่านลองไปดูนะสั้นๆแต่ครอบคลุม อันนี้แหละที่เขาบอกว่าถ้าเรียนปโทปเอกพูดน้อยแต่ครอบคลุม แต่ถ้าคนที่บอกว่าพูดพูดได้ก็พูดไปแต่ไม่มีหลักไง ฉะนั้นจะเป็นพิธีกรกับโฆษกคนละคนนะ วันนี้ถามว่าในงานเนี่ยใครเป็นพิธีกรนั่นดูเป็นทางการต้องพูดเป็นแต่ถามว่านี่ใครเป็นโฆษกอ๋อจับไมค์พูดได้พูดตั้งแต่เช้าจนกระทั่งสองยามก็พูดได้นั่นคือเรียกโฆษก วันนี้เราจึงต้องการใคร ต้องการคนที่เป็นมุสลิมต้องการมุสลิมเป็นคนที่มีคุณภาพใช่ปะล่ะ อยู่ประเทศไทยเรียนภาษาไทยให้แตกฉานเอาศาสนาเข้ามาหล่อหลอมแล้วก็นำเสนอในเชิงของการอะไร แบบนี้ก็ได้ เป็นคลิปก็ได้ เป็นเรื่องของ ข้อความก็ได้เป็นบทความก็ได้ แต่วันนี้ถ้าเราน้อยหรือด้อยกับการเรียนทางด้านสามัญแล้วเราก็จะเห็นว่าอะไรนะ ให้ขึ้นพูดก็ไม่กล้าให้เขียนหนังสือก็เขียนไม่ได้ ผมจึงขออนุญาต แสดงความคิดเห็นก็คือว่าวันนี้เราต้องสร้างเด็กที่เป็นคุณภาพมีคุณภาพ อ่านกุรอานได้ ยืนนำละหมาดได้พูดภาษาไทยฟังรู้เรื่อง อ่านภาษาอาหรับพอได้ อันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องการ และภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญ นะครับท่านจะรักลูกยังไงผมก็รักลูกท่านก็รักลูกผมเข้าใจ แต่วันนี้เราจะสอนอะไรบอกยังไงให้เขา เราต้องมาดูว่าโลกในปัจจุบัน ไม่ได้คิดว่าจะต้องเรียนนี้คนรุ่นก่อนเรียนนี้เรียนนี้ต้องเรียนแบบนี้ หนังสือเขายังโหลดอยู่ในอะไรครับอีบุ๊ก ข้อมูลสืบค้นได้ใน Google แล้ววันนี้ทำไมเรายังต้องมาเลยครับ ก็ในเมื่อหนังสือเล่มนี้มันแปลเป็นไทยแล้วเอาภาษาไทยมาสอนมันก็คือตกผลึกเหมือนกันไม่ใช่หรือครับนะครับฝากไว้ขออัลเลาะห์ทรงประทานฮิดายะห์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์